เช็คด่วนใครที่มีเลข 23 อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ ก่อนที่จะไปฟังความหมายแต่ละตำแหน่งของเลข 23 นะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดหัวใจ แล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับ กดเซฟไปดู หรือกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ จะได้รู้ถึงความหมายของคู่เลข 13 กันนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิตผมธนภัทรเทวทำนาย เอาละครับวิดีโอนี้เราก็มาพูดถึงคู่เลข 23 นะครับ ก็คือดาวจันทร์และดาวอังคารนะครับ เป็นดาวคู่ผัวเมียนะครับ คู่เลข 23เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นคู่เลขอีกคู่หนึ่งที่ใช้เรื่องของการมหาเสน่ห์เป็นคู่เลขดึงดูดเรื่องของรักๆใคร่ๆนะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งของครอบครัวนะครับจะมีผลให้เป็นคนที่มีเสน่ห์ทั้งตัวเองและครอบครัวนะครับจึงจะมีคนมารักนะครับห้อมล้อมมากมายจะมีแต่ความวุ่นวายเกิดขึ้นในครอบครัวปัญหาที่น่าหนักอกหนักใจที่สุดก็คือเรื่องชู้สาวนะครับเพราะด้วยความที่ว่าใช้พลังงานของคู่เลขนี้จะทำให้เราเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดนะครับเรื่องรักๆใคร่ๆเข้ามานั่นเองนะครับคนมีสติในการใช้ชีวิตถึงจะผ่านพ้นไปด้วยดีถ้ามีคู่เลข23อยู่ในเบอร์นะครับควรร้อยเรียงคู่เลขอื่นที่มีสติปัญญาเข้าไปประกบถึงจะใช้ได้นะครับคู่เลข23นะครับถ้าอยู่ในตำแหน่งของการงานการเงินนะครับมีผลให้ทำงานเก่งคล่องตัวนะครับตรงไปตรงมาขยันหาเงินเก่งนะครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยนะครับแต่ไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหนหรือทำงานอะไรก็ตามนะครับด้วยความที่เป็นคนมีเสน่ห์ปรับตัวเก่งพูดจาดีจึงมีคนมาห้อมล้อมหลงรักมากมายดังนั้นให้ระวังเรื่องชู้สาวในที่ทำงานต้องบอกว่าเบอร์นี้นะเป็นเบอร์ผัวเมียนะครับคู่23การที่จะร้อยเรียงอยู่ในตำแหน่งการงานการเงินก็ควรที่จะมีเลขนะครับเรื่องของสติปัญญาเข้ามาประกบด้วยถึงจะดีนะครับคู่เลข23นะครับถ้ามาอยู่ในตำแหน่งของความรักนะครับหรือตำแหน่งจิตใจหรือตำแหน่งรักษาทรัพย์นะครับต้องบอกว่าคู่ดาวจันทร์และดาวอังคารนะครับจะมีปัญหาเรื่องเสน่ห์เรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องผัวผัวเมียเมียนั่นเองนะครับถ้ามาอยู่ในตำแหน่งความรักหรือ2ตัวท้ายจะมีผลให้เรื่อง เกิดรักซ้อนเกิดขึ้นได้ง่ายไม่ว่าจะเป็นจากตัวเราเองหรือจากคู่รักเราให้รักกันมากขนาดไหนนะครับก็มักจะมีปัญหาหรือมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้รักครั้งนั้นล้มเหลวได้จึงทำให้ความรักเนี่ยไม่สมหวังและมีโอกาสหย่าร้างสูงทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเบอร์23นะครับต้องบอกว่า ไม่แนะนำให้ใช้นะครับแต่ถ้าจะใช้นะครับควรมีเลขที่เป็นสติปัญญาเข้าประกบด้วยถึงจะดีนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์อาจารย์ขอทุกท่านนะครับกดหัวใจนะครับกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับกดเซฟไว้ดูหรือกดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนจะได้รู้ความหมายของคู่เลขนี้ฝากให้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้นผมธนภัทรเทวทำนาย